ขาหน้าเกาะไว้ นะเกาะนี่อ่ะเกาะข้างบน อ่ะอันบนเอา ขาหน้าขาหลังขึ้นเก่งอ่ะขาหน้าขึ้นอ่ะขึ้นเลยอ่ะขาหลังขึ้นขาหลังขึ้น ตรงนี้ไม่มีแรงส่งเหรอ ฮะ ขาหลังขึ้นสิเอาให้เก่งสุดๆสิ ไม่มีแรงส่งเหรอหืมไปโอ้ย ไปขึ้นเลย ขาตรงอยู่ตรงขาขึ้นอ่ะไป ขึ้นเลยเอาเลยเอาขาขึ้นอ่ะไป ขึ้นอีกขึ้นอีกอ่ะไปเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยไปไปเลย ขึ้นเลยเนาะไป ไปเลยทางนี้ทางนี้อ้าวขึ้นไป นี่ นี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดินไปกินน้ำก่อนเหนื่อยละไป แต่ทางนี้ทางนี้ไม่ลงแล้วนะไป ไปไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วอ่ะหรือไปกินน้ำ ไปกินน้ำ ไปกินน้ำนู่นไป
กินน้ำดีกว่าปะ
ไปปะกินน้ำนู่นแล้วไปไม่เอาแล้วไม่ไปละ
กินน้ำ
ไม่ไปแล้วจิตใจแล้วเหรอเนี่ย ที่เปิ้ลอยู่ข้างบนนะ มาเลยอ่านใครมาเปิดประตูแล้ว มาแล้ว